ของเล่นเด็กผู้หญิงสายหวา
ใช่เลย ตัวนี้กระเป๋าล้อลากที่พับเป็นบ้านได้ตัวนี้เป็นสไตล์เกาหลี
น เอ อ เป็นงาน two in one ด้วย
อ่าเหมาะสำหรับลูกสาวบ้านไหนที่อยากเป็นสายหวาน ตัวนี้บอกเลยใช่
เอ
นี่พลาสติกดีไหมหนาด้วยใสด้วยอ่าโอ้โหเงาวับเลย
อ ไหน อย่างดีเลย โอ้โห อันนี้ดูห้องไหนก่อนห้องนอน
ห้องนอนห้องนอนก็จะมีตู้เสื้อผ้า มีกระจกมีเตียงมีตู้มีเอามีทุกอย่างสำหรับห้องนอนเนาะ
โต๊ะเครื่องแป้งโอ้โห อันนี้ห้องครัวโอ้โห
อ่าห้องครัวจ้ะก็คือห้องครัวมีซิงค์มีโต๊ะมีอ่าตู้เย็นมี
แน่นมาก ตู้เย็นมีหมดเปิดประตงประตูได้หมด
มีหมดทุกอย่างและนอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะ
ขยายได้ใช่ไหม
ขยายได้
โอ้โห
ฟืบอ่าขยายพื้นที่ได้ตรงนี้สามารถเปิดได้หมดนะ
ดึงออกมา โห น่าเล่นมากเลยอะ
อ่า ความเจ๋งของตัวนี้มันคือมันเป็น
เล่นเสร็จแล้ว
two in one ก็คือ
เราก็เก็บใส่กระเป๋า
ใช่เลยก็คือเล่นเสร็จก็คือพับใส่กระเป๋า
โอ้
ตัวนี้เป็นกระเป๋าล้อลากสามารถดึงขึ้น้มาได้
โอ
แล้วก็มีล้อให้น้องลากไปไหนก็ได้
เอ้ยน่าเล่นน่ะ
ขนาดกระเป๋าคือ สามสิบ เซนนะแข็งแรงทนทาน
โอ้
สีสันสดใสเหมาะกับน้องๆสายหวานมากเลยครับ
โอ้ น่าเล่นแล้วราคาคุ้มมากเลย
เอ้ย